สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ วันนี้จะมารีวิวบ่อเลี้ยงปลาคาร์ฟ จะก่อเป็นช่อง ไว้ประมาณสิบเซนนะครับ จะก่ออิฐอิฐมอน สองข้างครับ แล้วเว้นช่องตรงกลาง ไว้สำหรับเทก่อปูนนะครับ บ่อนี้มีขนาด ห้า ตันครับ ความลึกที่หนึ่งเมตรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสะดือครับ สะดือ จะออกมาที่บ่อกองนะครับ บ่อกองมันจะก่อกั้นที่หลัง จะมีสามช่องครับ สามบ่อ เราจะมารีวิวให้ดูอีกทีครับ อันนี้ช่างกำลังก่อนะครับ นี่แล้วก็เว้นช่องไว้นะครับ สวยงามครับ เดี๋ยวดูอีกทีตอนเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกทีครับ ดูครับ สวยงามครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ครับ สวัสดีครับ